สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลโจ้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เวลาเจอผมนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูรถที่ สวยๆ เดิมๆ แบบใช้งานมาน้อยๆครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับ วันนี้ก็จะมีเป็นเจ้าคันนี้นะครับ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo ครับ สองจุดสี่ เป็นตัว Z Edition นะครับ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผลิตผลิตปี ยี่สิบสอง แต่จดทะเบียนใช้งานปี ยี่สิบสาม บอกเลยว่า สภาพนางฟ้ายังอายนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูรถนะครับ ว่าเราดูรถมือสอง เราอยากได้รถมือสอง เราจะดูตรงไหน เพื่อรู้ว่ารถเดิมจริง ๆ นะครับ ว่าว่าเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวว่าไปแล้วก็เดี๋ยวพามาดูรถรอบคันก่อนนะครับ ว่าคันนี้สวยขนาดไหน เดี๋ยวตากล้องพาดูนะครับ อ่าดูรอบคันเลย เบื้องต้นคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแล้วใช้งานมาน้อยมากนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่ได้เก็บงานสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นสีเดิม ก็ดูรอบคันก่อนแล้วกัน ก็เพิ่มเพิ่มเติมล้อแม็กหล่อๆนะครับ ยางก็จะเป็นยางของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งดอกยางก็เหลือเยอะนะครับ ใช้งานอีกประมาณ สอง ปี ค่อยเปลี่ยนกันได้นะครับ นี่ฮะ สีสวย บันไดบันไดเหยียบขึ้นก็มีนะ เป็นตัวเตี้ย แต่เจ้าของเดิมเขาใส่มาเพื่อความสะดวกสบายต่อขึ้นนะครับ ต่อการขึ้น นี่ดูรอบคันนะครับ รอบคันเป็นยังไงดูเอาครับ บอกเลยครับ สีสวยบางๆ ทุกจุดเดิมๆเลยครับ ไม่มีรอยเก็บงานแน่นอนครับ ตัวนี้บอกเลย อันนี้คือภายนอกนะครับ ดูภายนอกกันก่อน นี่ ให้ตากล้องพาดูก่อนนะครับ เป็นไงบ้างชอบไหมครับ มีใครชอบไหมครับ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ ถ้าถ้า ลูกค้าสนใจนะครับ สามารถแวะเวียนมาที่ร้านนะครับ แล้วก็มาดูมาทดลองขับดูด้วยตัวท่านเองได้ แต่วันนี้ถ้าท่านไม่สะดวกมา เดี๋ยว สามารถดูผ่านคลิปนี้ได้ ผมจะพาดูทุกจุดเลยนะครับ เงื่อนไขการออกรถก็ไม่ยากนะครับ แค่มีอาชีพชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ก็ออกรถได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ภายในต่อเลยแล้วกัน มา เปิดประตูก่อนนะครับปั๊บอืม แต่กล้องพามาดู ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกระจก ก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่ระบบเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดาของเราติดมาแล้ว อันนี้คือเลขไมล์อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ เห็นไหมฮะ เครื่องเล่นก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เดิมโรงงานมานั่นแหละครับ ระบบความปลอดภัยเป็นแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ สวยๆ สะอาดสะอ้านเลยนะครับ อันนี้คือภายในของเรา ก็ส่วนมาก นิยมแบบความเดิมๆนะครับ <laughs> ไม่ได้มีแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับภายในเป็นเดิมๆก็ออกที่จะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร original <laughs> อะไรขนาดนั้น <laughs> ประมาณนั้น เดี๋ยวผมพามาดูความเดิมของเขาเริ่มดูจากห้องเครื่องเลยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บนึง ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน อันนี้เราจะพาดูแบบเรียวๆครับไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เราจะให้ลูกค้าดูเลยว่าเราไม่มีการตัดต่อเราพาดูแบบยาวๆแบบเรียวๆไปเลย วิธีการดูรถมือสองนะครับด้านแรกนะครับดูข้างหน้าว่ารถเคยชนมาไหมเคยถอดเคยแกะไหมนะครับเบื้องต้นผมพาดูตรงนี้ก่อนอ่าตากล้องดู ตรงนี้เป็นน็อตฝากระโปรงนะครับก็นี่ฝากระโปรงชนด้านหน้ามาถ้าเราถอดเก็บงานตรงนี้จะเป็นรอยกุญแจกุญแจขันแล้วมันจะเป็นรอยนะครับ ส่วนแก้มข้าง นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูแป๊บนึง พวกนี้นะฮะน็อตเห็นไหมครับ จะเป็นเดิมๆไม่ได้แกะไม่ได้ถอดเก็บงานได้ทั้งสิ้นนะฮะคานหน้านะฮะดู คานหน้านะครับ น็อตอะไรไม่มีแกะเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการดูนะครับว่ารถชนมาไหมข้างหน้านะครับดูด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับตัวนี้ อันนี้คือฝากระโปรงนะฮะซ้ายขวา น็อตคือเดิมๆไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดนะครับแล้วเรามาดูด้านข้างว่าเคยชนมาไหมนะครับอย่างเช่นถ้าเคยชนตรงนี้มันต้องถอดตรงไหนเดี๋ยวผมพามาดู นี่เห็นไหมครับ ตากล้องเห็นไหมฮะหัวน็อตตรงนี้นะครับถ้าเกิดการแกะการถอดนะครับคือ ต้องมีการซ่อม คือแก้มอันนี้เรียกแก้มซ้ายนะครับคือการถอดไปเก็บงานเก็บอะไรก็คือต้องถอดตรงนี้นะครับ นี่อันนี้คือข้างหน้านะครับให้ดูว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วเรามาดูว่ารถเคยพลิกคว่ำไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงไหนพลิกคว่ำ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคานอ่าไอตัวหลังคานะครับเดี๋ยวเราเปิดดูว่า เคยพลิกคว่ำไหมนะครับเขาดูยังไงนี่ ตัวนี้ครับถ้าเกิดพลิกคว่ำมานะครับเขาจะเกิดการซ่อมแซมแล้วมันจะไม่มีเม็ดอาร์คอย่างนี้ฮะอันนี้คือเม็ดอาร์คมาจากโรงงานนะครับที่เขาเรียกกันว่าเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้แหละ มันจะเป็นรอยจุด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 นี้เพื่อมันเป็นอ่าระบบของเขาเวลาเขาอ่าประกอบนะครับเหมือนกับเชื่อมให้ติดประมาณนั้นนะครับเม็ดอาร์คตัวนี้คืออันนี้คือรอยเดิมไม่มีการซ่อมแซมถ้าเกิดการซ่อมแซมมามันจะทำเม็ดอาร์คเหมือนเดิมไม่ได้นะครับมันจะรู้เลยว่ารถคันนี้เคยพลิกคว่ำมาเนาะ เดี๋ยวปิดเข้าไปคืนก่อน นี่นั่น อ่าปิดไปแล้ว ทีนี้ด้านหน้าเรารู้แล้วนะครับเรารู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันครับว่าเขาดูยังไงว่ารถเคยชนท้ายหรือไม่เคยชนท้ายมาดูครับ นี่พาดูทีละจุดนะครับเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะรู้ไม่มากหรอกแต่พอรู้บ้างนะครับ อันนี้คือด้านท้ายเดี๋ยว อันนี้คือด้านท้ายเดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ๆก่อน ตรงนี้นะครับเลขอ่าด้านท้ายตรงนี้ คือเม็ดอาร์คเหมือนกันไหมฮะ เม็ดอาร์คแล้วก็สีโทนเดียวกันนะครับเห็นไหม ตรงนี้ถ้าเคยชนท้ายตรงนี้สมมติว่าเราเก็บงานตรงนี้เขาต้องเคาะออกมาแล้วไม่สามารถทำเป็นเม็ดอาร์คอย่างนี้ได้นะครับดูซ้ายขวาเลยครับเหมือนกันมันจะมีเหมือนกันนี่ฮะ เหมือนกันเลยอันนี้คือท้ายเดิมนะครับท้ายเดิม ท้ายเดิมมากๆนี่เห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็มั่นใจแล้วว่า รถคันนี้นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆมาทั้งสิ้นนะครับนี่แต่คันนี้เราทำอะไรให้บ้างนะครับ คันนี้เราทำอะไรให้บ้าง หนึ่งนะครับเราจัดตรงลงล้อให้แล้วนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับยางก็ปีปียี่สิบสามใช้งานได้อีกยาวๆประมาณ สองถึงสาม ปีได้เลยครับเพราะว่าดอกยังเหลือเยอะเลยส่วนตอนนี้เราโหลดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยให้ดูกล่องโหลด เราโหลดมาสองนิ้วนะครับก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ก็คือขอให้ทรงมันสวยๆหน่อยแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบทรงเดิมเราก็ทำให้ได้นะครับเห็นไหมครับช่วงล่างสวยๆนะครับเดิมๆแหนบดำๆรถใหม่มากนะครับใหม่มากบอกเลยครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาช่วงท้ายนะครับเพราะว่าเซอร์ไพรส์มากราคาคันนี้ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามนะ เดี๋ยวตากล้องพาดูมาทางนี้หน่อยอ่า อ่าดู พาดูโดยรวมก่อนโดยรวมก่อนแหม เห็นไหมฮะ สวยเดิมๆครับคันนี้บอกเลย แล้วก็ บางคน อ่าปิดฝากระโปรงไม่ค่อยเป็นอันนี้ผมบอกเคล็ดลับนิดนึง บางคนปิดนะวางอย่างนี้ แล้วกดอันนี้ไม่ถูกนะครับมันจะทำให้บางครั้งฝากระโปรงเรามันบางมันยุบได้ แนะนำครับทำอย่างนี้นะครับ นี่ ปล่อยลงไปเลยนะครับมันจะเข้าล็อกของมันเองแล้วมันไม่ต้องกดนะครับอันนี้คือการปิดฝากระโปรงบางคนไม่รู้อันนี้คือบอกนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าเบื้องต้นนะครับ ผมนะได้พาดูอ่า ทั้ง ช่วงข้างหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับวิธีการดูรถว่าเคยชนหรือไม่เคยชนด้านท้ายก็พาดูแล้วบอกเลยว่าคันนี้ครับสีเดิมนะครับบอดี้เดิมทางหน้าท้ายหลังคาหลังคาอะไรไม่เคยอุบัติเหตุแน่นอนเอาง่ายๆรับประกันนะครับพาช่างมาดูได้เลยว่าผมพูดจริงไหมนะครับอันนี้คือเป็นคลิปยาวๆนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับพาดูแบบเรียวๆเลยครับแนะนำก็แนะนำแบบ ผิดถูกไปเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีการตัดต่อแน่นอนคันนี้เป็นรถปีสองพันยี่สิบสองย้ำนะครับปียี่สิบสองแต่จดทะเบียนใช้งานยี่สิบสามเลขไมล์ก็อยู่แค่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ สี่หมื่น กว่าโล ก็สังเกตถ้าดูไปแล้วก็อันนี้ปีสองพันยี่สิบห้าแต่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะปียี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสามก็ประมาณใช้งานแค่ปีกว่านะครับ ดูแล้วคันนี้ก็สมบูรณ์เออลืมบอกไปฟิล์มนะครับ ฟิล์มตัวนี้ฟิล์มหน้าฟิล์มข้างรอบคันเราติดใหม่หมดแล้วนะครับฟิล์มเราติดใหม่หมดแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราทำให้หมดแล้วไม่ไม่กระทั่งล้อยางเราก็เปลี่ยนมาให้หมดแล้ว เงื่อนไข เดี๋ยวบอกเงื่อนไขก่อนครับเงื่อนไขโปรโมชั่นเออโปรโมชั่นของเราเดือนนี้นะครับ ออกรถกับทางร้านนะครับแล้วก็จะได้เงินขวัญถุงกลับบ้านด้วย หนึ่งหมื่น บาทพอรับรถไปแล้วนะครับทางร้านดูแลหลังการขายให้ด้วย สามหมื่น กิโลเอ้ยถ้า สามหมื่น สามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอันนี้คือเดียวๆเลยนะไม่ต้องตัดต่อแล้วอ่าสามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับคือการดูแลกับทางร้านนะครับก่อนส่งมอบทำอะไรให้บ้าง ส่งมอบนะครับเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตรวจเช็คช่วงล่างตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับอันนี้เราทำให้ใหม่หมดเช็คระบบไฟนะครับคือทุกอย่างก่อนส่งมอบต้องเรียบร้อยครับเพราะว่าเรามีการดูแลหลังการขายอยู่แล้วใช่ไหมครับเราไม่ใช่ว่าให้ลูกค้าไปแล้ววันสองวันรถมีปัญหา แล้วกลับมาอีกอย่างเงี้ยครับแบบนั้นเราเราไม่เราเราเราไม่โอเคแบบนั้นเนาะเราอยากให้ลูกค้าใช้งานยาวๆไปเลยครับ เป็นปีๆไปเลยฮะแล้วค่อยทักมาว่าเออรถไปนู้นอ่ะเรารู้สึก แบบว่าอย่างนั้นเหมือนกับเราอ่ะเหมือนเราเองอ่ะเวลาเราซื้อรถที่ไหนเราก็อยากได้รถแบบดีๆเดิมๆใช้งานน้อยๆแล้วก็ใช้งานแบบดีๆไปยาวๆเงี้ยฮะเหมือนกันนะครับเราเราชอบอะไรลูกค้าก็ชอบแบบนั้นนะครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูรถแล้วนะครับไม่ชอบล้อแม็กอย่างนี้ชอบได้ล้อเดิมหรืออยากได้ไอ้ตัวนั้นเพิ่มเติมสามารถพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าร้านเรานะครับประกอบรถบ้านนะครับออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน ยี่สิบสาม นะราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นออกรถฟรีดาวน์นะ หรือถ้าท่านอยากมาทดลองขับก็ได้เลยครับมาเลยครับมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมพาทดลองขับดูว่าสมรรถนะการขับขี่เขาเป็นยังไง จะต้องมาลองขับด้วยตัวท่านเองนะครับท่านชอบหรือไม่ชอบก็จะได้ตัดสินใจง่ายนะครับส่วนอาชีพอะไรออกรถได้บ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ผมต้องแจ้งก่อนว่าอาชีพชัดเจนแล้วก็ไม่ติดเครดิตนะตอนนี้ออกรถได้แน่นอนทำนาเลี้ยงวัวนะครับเกษตรกรออกได้ครับพนักงานเงินเดือนรับเป็นเงินสด อายุงานหนึ่งปีขึ้นไปออกได้พนักงานเงินเดือนรับเงินเดือนผ่านบัญชีสี่เดือนขึ้นไปออกได้นะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตนะ เงินอ่าเงินเดือนขั้นต่ำก็ เก้าพัน หนึ่งหมื่น ก็ออกได้แล้วนะครับ เก้าพัน หนึ่งหมื่น ออกได้แล้วนะครับส่วนท่านใดที่ถามว่า ออกรถต้องใช้คนค้ำไหมอันนี้ผมต้องตอบเลยว่าถ้าลูกค้ามีเงินเดือนนะครับสองเท่าของค่างวดสามารถออกคนเดียวได้เลยเช่นคันนี้งวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทท่านมีเงินเดือนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ท่านก็สามารถออกคนเดียวได้เลยหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ออกได้แล้วนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน น่ะหารสองนะครับมันจะเป็นค่างวดครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือเงินเดือนครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับอันนี้อธิบายให้เห็นภาพนะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยลูกค้าก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงถูกถูกไหมแพงไหมอันนี้ผมขอตอบเลยว่าอยู่ที่ปีของรถนะครับเพราะว่า ราคารถมือสองปีรถมือสองนะครับเขาจะดูที่ ดอกเบี้ยรถมือสองเขาจะดูที่ปีของรถนะครับอย่างคันนี้ปียี่สิบสองจดทะเบียนยี่สิบสามก็ดอกเบี้ยก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้าปียิ่งต่ำดอกเบี้ยยิ่งสูงถ้าปียิ่งสูงดอกเบี้ยยิ่งต่ำเอออันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ ลูกค้าสนใจก็ไม่มีอะไรมากนะครับสามารถ ทักทักเข้ามาในเพจ มาสอบถามหรือเข้ามาทดลองขับดูตัวท่านเองก็ได้นะครับ เอออันนี้ก็เรียวๆนะครับไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบตัดต่อจริงๆนะครับก็ไม่มีอะไรมีแต่ความจริงใจนะครับตัวนี้มาดูอีกทีก็ได้นะครับมาดูอีกทีนะครับ เพื่ออยากดูเพื่อความมั่นใจเนาะ ก็โดยรวมได้ความเดิมนะครับความเดิมไม่มีอะไร อ่าความเดิมไม่มีอะไรก็มีแบบใช้งานแบบน้อยๆนะครับเลขไมล์ก็แค่สี่หมื่นกว่าโลขับแบบยาวๆ ใครหาอยู่นะเป็นตัวนี้นะ ก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว Z Edition นะครับปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ราคาก็แค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับแต่จริงๆผมอยากให้สะดวกแล้วเข้ามาทดลองขับดูนะ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มาลองขับแล้วถูกใจตัดสินใจจองนะครับมัดจำทำสัญญาอนุมัติมาได้โปรโมชั่นด้วยรับเงินกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทดูแลหลังการขายอีกสามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโล สามเดือนถึง หนึ่งหมื่น อ่าสามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยครับมันก็เยอะนะครับ เราใช้รถจนลืมนะครับว่าขับไปแล้วกี่กิโลว่ากี่เดือนนะครับ อันนี้จริงๆ เพราะว่าทางร้านเราใส่ใจเรื่อง เรื่องนี้มากเลยครับเวลาเราคิดเหมือนกับตัวเราเอง ไปซื้อรถคันหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วขับไปแค่วันสองวันรถมีปัญหา แล้วทางร้านไม่รับผิดชอบอย่างนี้เราเรารู้สึกยังไงใช่ไหมครับทีนี้พอเราได้มาทำเองเราก็ ต้องทำตัวนี้ให้ดีนะครับคือต้องมีไปเลยนะครับนโยบายดูแลหลังการขาย แบบว่าสามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยลูกค้าใช้รถแบบสบายใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะขับไปที่ต่างจังหวัดนะครับหรือไปเสียอยู่ที่ไหนอันนี้หมายถึงอยู่ในในในประกัน หนึ่งหมื่น กิโลหรือสามเดือนนะโทรมาหาเราก่อนเลยครับเราจะมี service ให้แน่นอนนะครับถึงเราอาจจะไม่ดูแลตัวเองไม่ได้แต่เราก็จะมีทีมงานนะครับเข้าไปหรือแนะนำร้านใกล้ๆเพื่อให้ลูกค้าเข้าไป ไปเช็คไปตรวจไปไปซ่อมประมาณนั้นนะครับอันนี้คือทางเราจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ถ้าช่วงประกัน อ๋อ อันนี้คลิปค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับแต่ก็ สาระล้วนๆนะครับสาระล้วนๆอันนี้พาดูรถแล้วรถเดิมดูยังไงนะครับแล้วก็อาชีพก็แจ้งไปแล้วนะครับ อาชีพก็แจ้งแล้วว่าคืออาชีพอะไรบ้าง เงื่อนไขอะไรก็บอกไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าอยากรู้อยากสงสัยอ่าอยากอยากรู้สงสัยข้อไหนนะครับ ทักมาอ่าเพจของเราก็ได้ครับ เพจบจก.ปกรณ์รถบ้านนะครับ แล้วก็สามารถโทรเข้ามา มันจะมีเบอร์เซลล์นะครับ มีเซลล์พวง เซลล์โจ้นะครับ แล้วก็เซลล์เอิญอยู่ในนั้น ก็เลือกโทรสอบถามได้ทุกเบอร์นะครับ รับรับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ รับโทรศัพท์นะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคันนี้นะครับ ย้ำอีกที Toyota Hilux Revo เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว Z Edition ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนใช้งาน ยี่สิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบๆเลยนะครับ รถดีๆ สวยๆ เดิมๆ อย่างเงี้ย ราคาเบาๆเงี้ย อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เข้ามาหาผมโจ้ปกรณ์รถบ้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมโจ้ปกรณ์รถบ้านขออ่าลงคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวรอเจอกัน อี พี หน้าว่าจะเอาคันไหนมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ